Strategy Provider ที่พามาฝากใน Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้นะคะ ชื่อ Amena นะคะ ซึ่งเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะคะ เพราะว่า Amena เนี่ยเขามีประวัติเทรดยาวนานมาบนแพลตฟอร์มของ CopyPip นะคะ นานถึง เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะคะ และเป็น เจ็ด ปีนะคะที่ year to date ของเขานะคะ ไม่เคยมีผลกำไรติดลบเลยนะคะ และยังคงรักษาอัตรา Max Drawdown นะคะ ให้อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราดูที่อัตราค่าเฉลี่ยอัตรากำไรรายเดือนนะคะ ของเขาจะไม่ได้สูงมากนะคะ เปอร์เซ็นต์เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งอาจจะดูไม่ได้สูงนะคะ แต่ว่าถ้าผลสุดท้ายของเขาตอนสิ้นปีนะคะ ผลกำไรเป็นบวกนะคะ แม้ว่าระหว่างทางในระหว่างปีนะคะ อาจจะมีบางเดือนที่เขาเทรดติดลบนะคะ แต่ final สุดท้ายแล้วนะคะ เขาได้ผลกำไร year to date เป็นบวกเนี่ย หมายความว่าเขาเขาสามารถทำกำไรได้จากตลาดอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น strategy provider นะคะ ที่มีลักษณะแบบ conservative นะคะแต่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ เพราะว่าเขามีความสม่ำเสมอในการสร้างผลกำไรนั่นเองนะคะ สำหรับข้อเสียของนักเทรดท่านนี้นะคะ ก็มีอยู่บ้างนะคะ ก็คือเขาอาจจะไม่ได้ set stop loss ในกลยุทธ์การเทรดของเขานะคะ แต่เห็นจากผลงาน เจ็ด ปีที่ผ่านมานะคะ ก็เชื่อว่าจะสร้างความมั่นใจให้กับคนที่สนใจจะติดตามเขาเนี่ยได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ และเขายังเป็นนักเทรดนะคะที่สามารถเทรดได้หลากหลายสินทรัพย์นะคะ นั่นก็หมายความว่าเขามีโอกาสนะคะที่จะเข้าไปสร้างกำไรได้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นนักเทรดนะคะที่เหมาะกับคนที่ชอบเห็นการเข้าเทรด เกิดขึ้นบนบัญชีเทรดบ่อยๆ และก็ต่อเนื่องนั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาเป็นนักเทรดนะคะที่เข้าเทรดอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้านักลงทุนท่านไหนนะคะ สนใจนะคะที่จะติดตามนะคะ ผู้ให้บริการกลยุทธ์นะคะ แล้วก็รับความเสี่ยงได้ต่ำ แต่ว่าอยากเห็นผลตอบแทนรายเดือนเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ สิ้นปีแล้วมีกำไรเหลือแน่นอนเนี่ยก็ลองพิจารณาท่านนี้นะคะ ไว้เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งของเราได้นะคะ ในการติดตามแบบ Copy Trade นั่นเองนะคะสำหรับ Copy Tip of the Week สัปดาห์นี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
바람이 불어 오늘은 왠지 좋은 일만 생길 것 같.